นี้นะครับ เดี๋ยวเชฟพลจะมาแดกมะม่วง สดๆเลย ใต้ต้นเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน มะม่วงบ้านแม่เชฟพลนะครับจะเป็นมะม่วงแก้วนะ อันนี้ก็ เก็บสดๆจากต้นนะครับยางเยอะ ล้างยางออกก่อนนะครับ เป็นมะม่วงแก้วพันธุ์บ้านๆนะครับ เนื้อเขาที่สีเหลืองเลยนะ กินกันอย่างนี้เลยฮะสดๆเลย แล้วก็เฉาะ นี่ น้ำจิ้มรสเด็ด ฝีมือเมีย อืม น้ำจิ้มรสเด็ด ฝีมือเมีย อืม กรอบ มีเปรี้ยวๆนะฮะ เปรี้ยวๆมันๆ แก้วขมิ้น อีสานนะครับมันไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่คิดนะครับ มะม่วงนี่ก็ ปลูกได้ บักมี่ ก็ปลูกได้นะครับ กล้วยก็ปลูกได้ที่บ้าน หลังบ้านแม่เนี่ย จะมีสวนเล็กๆอยู่ ปลูกมะม่วงไว้กินนะครับ หางมะม่วง ตะไคร้ใบมะกรูด ข่า นะฮะกะเพรานะฮะเห็นไหม เนื้อเขาเหลืองๆนะ อันนี้ก็ น้ำดอกไม้ อืม ล้างยางออกนะ อันนี้ก็แก่แล้วนะครับ แต่ยังไม่สุกดี อือ ดูได้ครับ ดูได้ครับ อีสานไม่ได้แห้งแล้งนะครับ โดยเฉพาะชัยภูมิ นี่ มันเหิมเหิมนะ อืม อืม น้ำดอกไม้นี่รสชาติหวานมาก เนี่ย ใช้ช้อนเลยยังได้เลยนะฮะ แต่เนื้อยังแข็งอยู่นะครับ ใช้ช้อนเลยยังได้เลยนะฮะ แต่เนื้อยังแข็งอยู่นะครับ อืม มะม่วงบ้านแม่ อร่อยจริง นะครับ แต่ลูกมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าแก่แล้วจะเอาแบบกินดิบก็ได้นะหรือว่ารอ เอาไปบ่ม ก็กินสุกได้เหมือนกัน มะม่วงแก้ว อืม นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ นี่ ดกมากเลย เดี๋ยวไม่ต้องใช้ไม้ด้วยนะฮะ เก็บกินแบบง่ายๆเลย นะฮะบ้านแม่เชฟพลนะครับ ก็มีทุกอย่าง มีทั้งทุเรียนนะครับ ทุเรียนพันธุ์เนี้ย หนามเล็กนะครับ เวลามันดิบเนี่ยจิ้มน้ำพริกได้นะ กินสุกก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยชอบกินหรอกทุเรียนพันธุ์เนี้ย ยางมันเยอะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝาก กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย